โอมสิทธิสวงสีแก้วแผ้วมฤตยู เอางูเป็นแท่น แกว่นกลืนฟ้ากลืนดิน บินเอาครุฑมาขี่สี่มือถือสังจักคทาธรณี พีรุอวตาร อสูรแลงลานทัก ททักคณีจรนาย โอมปรเมศวราย ภายผาหลวงอะคราว เท้าเสด็จเหนือวัวเผือก เอาเงือกเกี่ยวข้าง อ้างทัดจันเป็นปิ่น ทรงอินทรชดา สามตาพระแพร่งแกว่งเพชรกล้า ข้าพิคณะจันไร โอมชัยชัย ไขโสลดพรหมยานบานเสียนกล้าว เจ้าคลีบัวทอง พยองเหนือคุณหาน ท่านรังก่อดินก่อฟ้า หน้า จตุรทิศ ธรรมิตรดา มหากฤตราไตร อมตยโลเกตจงตรีศักดิท่าน พิยานปรมาธิเบศไทยทะเรสุรสิทธิพ่อ ประถมบุญภารดิเรกเสวยพรหมานชัยน้อย บูรพบรู้กี่ร้อย ก็มา
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทภูริโตเวสสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ